เด็กๆ คะ เช้าวันศุกร์แล้วค่ะ อีกแค่วันเดียวเราก็จะได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์กันแล้ว เช้านี้มาทำกิจกรรมที่ช่วยให้สมองตื่นตัวกับเหล่าเพื่อนซี้กันเลยค่ะ ไปกันเลย
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei.
สดชื่นสดใสกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นป.2 ทุกคน วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะพาเด็กๆ ไปเป็นนักสืบตัวจิ๋วกันค่ะ โดยที่เด็กๆ จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวโดยใช้หลักฐานก่อนนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆ ก็จะไปเป็นนักสืบตัวจิ๋วในบ้านของเราค่ะ โดยสืบค้นเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ในบ้านของเรากันนะคะ และวิธีการหลักฐานมีอะไรบ้าง ไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ
ถึงตัวจะเล็กลงแต่สมองยังคงเดิม นักสืบชื่อดังผู้ไร้พ่าย ความจริงน่ะ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
วิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะเด็กๆ มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ 1. ตั้งคำถามที่เราต้องการเรียนรู้ค่ะ เช่น เราเกิดวันอะไร เกิดที่โรงพยาบาลใด เมื่อก่อนที่บ้านของเราประกอบอาชีพอะไร เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะเด็กๆ รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานค่ะ หลักฐานก็เช่นคำบอกเล่าจากคุณพ่อคุณแม่ ภาพถ่าย สิ่งของที่ตกทอดมา สูติบัตร ทะเบียนบ้าน หรือบัตรประชาชนของเราเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ จะได้ไปเรียนรู้หลักฐานชนิดต่างๆ กันเลยนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้หลักฐานในการสืบค้นข้อมูลหรือว่าแหล่งข้อมูลกันเลยนะคะ โดยจะเริ่มจากภาพถ่ายค่ะ ภาพถ่ายจะสะท้อนให้เราเห็นถึงอดีตที่เราเคยผ่านมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพบ้าน การแต่งกาย หรือการไปตามสถานที่ต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งของที่ตกทอดมาค่ะ สิ่งของต่างๆเหล่านี้จะสะท้อนให้เราเห็นถึงอดีต อาจจะเป็นอาชีพของบ้านเราในอดีต หรือเป็นการแต่งกาย หรือเป็นสภาพบ้านของเราในอดีตก็ได้ค่ะ แหล่งข้อมูลต่อไปค่ะ คำบอกเล่าจากบุคคลในครอบครัว คนในครอบครัวของเราก็จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเราและบุคคลในครอบครัวของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ บุคคลเหล่านี้จะสามารถให้ข้อมูลในครอบครัวแก่เราได้ค่ะ มาถึงหลักฐานต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ หลักฐานต่อไปเรียกว่าสูติบัตรค่ะ ซึ่งสูติบัตรมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ รายละเอียดในสูติบัตรก็จะประกอบด้วย เลขประจำตัวประชาชน ชื่อและนามสกุลค่ะ เพศและสัญชาติ วันเดือนปีเกิดค่ะ เวลาที่เกิด สถานที่เกิด น้ำหนักแรกเกิด ชื่อบิดาและชื่อมารดา อายุของบิดาและมารดาค่ะ ที่อยู่ของบิดาและมารดา ชื่อบุคคลที่แจ้งเกิดค่ะ หลักฐานต่อไปนะคะ นั่นก็คือทะเบียนบ้านค่ะ ประกอบด้วย2ส่วนหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือ ส่วนที่เป็นรายละเอียดของบ้าน ซึ่งจะประกอบด้วย เลขรหัสประจำบ้านค่ะ รายการที่อยู่ ประเภทของบ้าน และวันเดือนปีที่กำหนดบ้านเลขที่ค่ะ ส่วนที่2นะคะ รายการบุคคลในบ้านค่ะ ซึ่งประกอบด้วยลำดับที่อาศัย ชื่อนามสกุลผู้อาศัย สัญชาติของผู้อาศัย เลขประจำตัวประชาชน สถานภาพ ปีพ.ศ.ที่เกิด บิดามารดาผู้ให้กำเนิด ย้ายมาจากที่ใดค่ะ และหลักฐานอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือบัตรประชาชนค่ะ บัตรประชาชนนะคะ จะให้รายละเอียดแก่เราดังนี้ค่ะ เลขประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ศาสนา ที่อยู่ค่ะ และเมื่อเราพลิกไปด้านหลังนะคะ ก็จะพบกับเลเซอร์ ID ของเราค่ะ จากการศึกษาหลักฐานในการสืบค้นข้อมูล หรือว่าแหล่งข้อมูลจากข้างต้นนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าหลักฐานที่เราจะสืบค้นมีอยู่ด้วยกัน 6 แหล่งด้วยกัน นั่นก็คือภาพถ่าย สิ่งของที่ตกทอดมา คำบอกเล่า สูติบัตร ทะเบียนบ้าน และบัตรประชาชนค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวกันแล้วนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 3 ค่ะ การนำเสนอข้อมูล ซึ่งเด็กๆสามารถนำเสนอข้อมูลได้หลายรูปแบบด้วยกัน เช่น การเล่าเรื่องหรือการวาดภาพค่ะ จากการศึกษาข้อมูลข้างต้นนะคะทำให้เราสรุปขั้นตอนในการสืบค้นเหตุการณ์ได้ทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ตั้งคำถาม 2. รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานค่ะ และ 3. นำเสนอข้อมูลค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้นะคะ เด็กๆจะได้รับใบงาน 1 ใบค่ะ เรื่องหลักฐานที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้วตอบคำถามด้านล่างด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆโพสต์ภาพผลงานพร้อมทั้งบอกชื่อ นามสกุล และห้องมาใต้โพสต์ด้วยนะคะ คุณครูกำลังรอชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เด็กๆไปดูวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคโควิด-19 ด้วยค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ